ระวังกรดไหลย้อนอาจไม่ธรรมดาอาจจะเป็นโรคหัวใจวายก็ได้ทำยังไงดูคลิปนี้ให้จบครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆควรจะต้องไปตรวจก่อนนะครับเพราะการที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยอาจจะมีสาเหตุหลายอย่างด้วยกันซึ่งสาเหตุที่น่ากลัวมากที่สุดโดยเฉพาะในคุณผู้หญิงนะครับก็คือหัวใจวายนะครับใต้ลิ้นปี่เราเนี่ยตรงนี้มีหลายอวัยวะด้วยกันตั้งแต่ปอดหัวใจและกระเพาะอาหารรวมถึงหลอดอาหารด้วยดังนั้นจุกแน่นใต้ลิ้นปี่อาจจะเป็นทั้งกรดไหลย้อนอาจจะเป็นทั้งกระเพาะอักเสบแผลในกระเพาะหรืออาจจะมีหัวใจวายอยู่ดังนั้นไปตรวจหัวใจพบหมอก่อนเลยถ้าไปตรวจมาแล้วไม่ใช่หัวใจวายไม่ใช่หัวใจขาดเลือดก็โล่งอกนะครับแต่อาจจะเป็นกรดไหลย้อนเป็นแผลในกระเพาะหรือกระเพาะอักเสบซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่รักษาไม่ปรับนิสัยนะครับกินแต่ยาลดกรดระวังเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับหมอให้ง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นกระเพาะอักเสบหรือเป็นกรดไหลย้อนอันดับแรกตรวจหาเชื้อ Helicobacter pylori ด้วยนะครับเพราะเจ้าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันทำให้เยื่อเมือกที่เคลือบกระเพาะของเราเนี่ยมีปัญหาคนที่เป็นกระเพาะอักเสบเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะเราทำ IF หรือไม่ได้เป็นเพราะเรากินอาหารไม่ตรงเวลานะครับแต่อาจจะมาจากไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้ทำให้เยื่อเคลือบกระเพาะของเราลดลงและมีปัญหาอันที่2ที่เราต้องเช็คนะครับก็คือเราสูบบุหรี่ไหมเราดื่มเหล้าไหม2ปัจจัยเนี่ยทำให้กระเพาะเราบางและมีปัญหาได้นะครับอันที่3นะครับใครที่เครียดง่ายอาจจะต้องนั่งสมาธิเข้าสปาลดความเครียดด้วยนะครับอันที่4คนที่เป็นกรดไหลย้อนและเป็นกระเพาะอักเสบกินยาลดกรดอย่างเดียวไม่ใช่การรักษากระเพาะอักเสบหรือกรดไหลย้อนนะครับมีหนำซ้ำสุขภาพจะยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมถ้าเพื่อนๆกินนานเกิน1หรือ2เดือนหรือกินนานเกินที่แพทย์จ่ายการที่เรากินยาลดกรดไหลย้อนนานๆนะครับเสี่ยงทำให้เราเป็นกระดูกพรุนไตเสื่อมขาดวิตามิน B โลหิตจางดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนหรือเป็นกระเพาะอักเสบนะครับสิ่งเราต้องทำก็คืออันดับแรกอย่ากินแล้วก็นอนอย่ากินแล้วก็นั่งอย่ากินแล้วก็เอนหลังกินเสร็จแล้วต้องเดิน2ครับทุกๆมื้อทุกๆคำนะครับเคี้ยวอย่างน้อย 30-40 ครั้งนะครับอันที่3นะครับถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนเลี่ยงนมวัวชาลาเต้กาแฟลาเต้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีกาเฟอีนกับมีนมวัว2สิ่งนี้จะทำให้หูรูดทางเดินอาหารส่วนล่างของเราหย่อนคล้อยแล้วมีปัญหาทำให้เป็นกรดไหลย้อนนะครับอันที่5อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องช็อกโกแลตผลไม้ตระกูลซิตรัสรวมถึงนะครับของทอดและเนื้อสัตว์ติดมันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบหมู3ชั้นหรือไข่เจียวไข่ดาวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโปรตีนแล้วเอาไปทอดสิ่งนี้จะยิ่งทำให้กรดไหลย้อนกำเริบครับสุดท้ายถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนจริงๆตัวที่ช่วยได้นะครับไม่ใช่กินแต่ยาลดกรดเพราะปัญหาคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้มาจากน้ำกรดเยอะเกินไปนะครับแต่มาจากหูรูดทางเดินอาหารส่วนล่างมันหย่อนคล้อยเพราะอาหารที่คุณกินมันผิดประเภทและปริมาณเยอะเกินไปจนน้ำย่อยไม่สามารถย่อยได้หมดทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนดังนั้นเพื่อนๆต้องเสริมสารสกัดช่วยย่อยนะครับชื่อว่า digestive enzyme ซึ่งในสูงวัยยิ่งเราอายุมากขึ้นตัวย่อยอาหารของเราน้ำย่อยอาหารของเราเนี่ยจะยิ่งลดลงดังนั้นลองไปหากันมาดูนะครับให้กินก่อนอาหารทันทีหรือถ้ากินมื้อใหญ่ก็กินอีกทีหนึ่งหลังอาหารส่วนตัวผมจะกินเป็นแบบ digestive enzyme แบบกลืนแล้วก็แบบเคี้ยวนะครับเพราะว่าหมอเองเนี่ยก็เคยเป็นกรดไหลย้อนมาก่อนแล้วก็มีครอบครัวที่มีประวัติเรื่องกรดไหลย้อนอาจจะมีกรรมพันธุ์เรื่องน้ำย่อยน้อยดังนั้นใครที่กินแล้วจุกแน่นแล้วไปตรวจว่าได้เป็นโรคหัวใจ อย่าลืมกินแล้วเดินกินแล้วไปเสริม digestive enzyme กันด้วยนะครับ ซึ่ง digestive enzyme ในอาหารธรรมชาติก็จะมีในแกนสับปะรดนะครับ ให้กินแกนสับปะรดสัก 5 อันก่อนมื้ออาหาร แต่ต้องเคี้ยวเยอะๆนะครับ เคี้ยวให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็กลืน ลองทำตามนี้ดูนะครับ รับรองว่าจุกแน่น จุกเสียดใต้ลิ้นปี่ที่มาจากท้องอืดท้องเฟ้อ หรือกรดไหลย้อนดีขึ้นได้ แต่สุดท้ายนะครับเพื่อนๆยังไงก็แล้วแต่ต้องไปตรวจกับแพทย์ก่อนนะครับ ไปตรวจว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า มีแผลไหมติดเชื้อ H. pylori ไหมหรือมีปัญหาอะไรอื่นๆในกระเพาะอาหารหรือเปล่าด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ความรู้ดีๆทำแล้วแล้วดีขึ้นอย่าลืมพิมพ์อัปเดตโบกด้วย แล้วก็แชร์ต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องปวดท้องจุกแน่นใต้ลิ้นปี่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะทำให้คุณอายุสั้นก็ได้นะครับ